เชอรี่จัง
นะครับผมสวัสดีแม่แม่ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะเอาเชอรี่ไปข้างนอกนะครับ ผมไปอยู่ทุ่งนานะครับ ให้กินน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นโซ่ไปผูกไว้นอกบ้านนะครับ ผูกไว้นอกบ้านขึ้นโซ่ไว้ก่อน เปลี่ยนบรรยากาศนอกบ้านบ้างนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ออกนอกบ้านซะบ้างวันนี้ ยก ยก ทางโน้นนะครับผม ทางโน้นเราเตรียมอาหารจะไปไว้ให้กินนอกครับผมกินข้างนอก มียอดอ้อยมี
นี่นะครับผม
ต้นอ้อยมีต้นสับปะรดนะครับ
นี่ครับ
จะเอาไป ให้กินนอกบ้านนะครับวันนี้ ให้กินนอกบ้าน
อืม
กินน้ำเตรียมพร้อมเลยตอนเช้านี้
นี่นะครับผม
เดี๋ยวเที่ยงเราก็จะมีน้ำอีกไปส่งอีกนะครับ เออ โอ้กินเยอะโอเค หยุด เราจะออกไปทุ่งกันนะครับผม เด็กชายพักคิม พาเชอรี่ออกทุ่งนะครับ ไปทุ่งนา เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับไป อืม แอบแอบแอบ ดึงกอไผ่เออดึงใบไผ่ อืม มัน ไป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 เฮ้ย ลูดใบไผ่ข้างทางไปเรื่อยแล้วทีนี้ เห็นใบไผ่แล้วหยุดเลย ไปไป โอ้ยควานเอ้ยควาน ไปเดินเดินเฮ้อเออเฮ้อ เสเฮ้อไป เอ้ย <laughs> ดึงดึง ไปไป พาควานกินทั่วแล้วครับผม โอ้กินข้างทางไปเรื่อยนะครับผม ไปเดิน ไปไปไป กินผักหม แก่แล้วเฮ้อ เดิน ไปไปไป เดินเดิน เดินไปกินไป รับบรรยากาศข้างนอกบ้างถูต้นไม้ ธรรมชาติเลย ดูหลังคันไหนเล่นดินตามสบายเลย เดินไป วันหยุด ออกนอกบ้าน อาชีพเบียดมาทำไมนี่ ไหนเหยอะนะเล่นเจ้าของอยู่ไหน ทางเอ้า ในเสือที่นะครับผม
วันนี้ลมแรงมากเลยครับ วันนี้มันแรงมากเลยครับผมวันนี้ โอ้โห นี่ภาพก็จะกระตุกหน่อยนะครับเพราะว่า วันนี้ผู้กำกับไม่มานะครับ เนี่ยก็สมมติก็เอาหญ้ามาให้เชอรี่นะครับ เป็นสับปะรดนะครับสับปะรด แล้วก็หญ้านีเปียนะครับแล้วก็อ้อยนะครับ ก็เอาเชอรี่มาปลูกเดี๋ยวตอนเที่ยงก็จะเอาน้ำมาให้เชอรี่กันนะครับ อันนี้ก็เป็นหญ้านะครับ ก็ได้หญ้าแล้วก็เหลืออ้อย อันสุดท้ายนะครับ ก็ ของเชอรี่ก็น้องก็ วิ่งแล้วก็น้องก็เอามาปลูกไว้นิดหน่อยนะครับ ออกจากบ้านนะครับ ออกจากบ้านนะครับผม ออกจากบ้านแล้ว
ว่าระวัง
ก็เป็นหญ้าสองมัดนะครับ
มือไปหยัง กินไป ครับผมหลังจากเราเอาช้างไปทุ่งแล้วนะครับผม เราก็จะมา เอาต้นกล้วยนะครับผม ก็ให้ต้นกล้วย จะปลูกที่นะครับจะถมที่ เราก็มาแบกเอานะครับผม กล้วยต้นยาวๆสูงเลยนะครับผม เอามาให้เชอรี่ กินนะครับผม เอา แบก ตอนเที่ยงเราก็จะเอาน้ำไปอีกครั้งให้เชอรี่นะครับผม เป็นกล้วย ที่ทั้งนี้ เอาน้ำมาให้ กินไหมน้ำเนาะ วันนี้มีลม เย็นๆโอ้ ทำไม ไม่หักยังไม้ลงเยอะแท้ หักลงทำไมคักแท้ หืม มุนเลยกิ่งไม้ เละเลย โอ้ หักลงทำไมหักลงไม่กิน งานเข้าแล้ว หักลงทำไม หักลงไม่กินฮะ ไปกินน้ำ กินน้ำไหม โอ้ยหักกิ่งไม้ลง อืม โอ้ย จะได้เล่นดินเนาะ อืมคนก็ลุ่ม เบน เบนมาเอิญ เบน มา มามา เบนมา กินน้ำไหม มา มา ตักเลยบน ตัก มา มามามาเบนมา เออเอิญ ไป ตัก ตักเร็วเออ ตัก มีน้ำไหม น้ำก่อน หนึ่งตัก เอา ต้องกินต้องออก ตักเลย บริการน้ำดื่มถึงที่ อากาศไม่ค่อยร้อนวันนี้มีลมนะครับผม ตัก ถอยมา มา มา ถอย อยู่นี่เลยนะ เย็นๆ จะมารับเข้าบ้านพากลับบ้าน อันนี้กินอยู่ข้างนอกก่อน โอ้ย นั่นนั่น ถูตัวต้นไม้ฮะ หันไปหน้าไปไหนอีก ดูอะหักกิ่งไม้ ลงกิ่งใหญ่ หักลงวันนี้ กินหักลงหักลงหักลง พอถึงกิ่งไหนก็หักลงหักลงไม่กิน โอ้ หักบด งวงถึงตรงไหนหักหมด อยู่ร่มนี่แหละ ฝั่งนู้นไม่ไปเลยเรื่องวัวเนาะ วัวอยู่ฝั่งนู้นไม่ไปเลย ไม่ใกล้เลยวัวอยู่ฝั่งนู้น มาอยู่แต่ฝั่งนี้เลยสิ อ่ะ อ่าวกินอยู่นี่เลยนะ จำจะพาเข้าบ้าน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ